มาสวัสดีครับ อ่า
กราบนมัสการหลวงปู่นะครับผมวันนี้ ท่านได้แวะมาเยี่ยมที่บ้านช้าง SRITHAPTHAI นะครับ
อ่า
หลวงปู่อยู่ชลบุรีนะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมช้างนะครับเยี่ยมครอบครัว
ไปมาหาสู่
Family SRITHAPTHAI นะครับผม ก็ได้รับของดีด้วยนะครับนี่
พระจักรพรรดิโธ
นี่ครับผม
โอ้โห สุดยอดเลยเจ้าเห็นบ่ไหม
นี่ครับหลวงปู่ได้มอบให้กับมือนะครับ
อีกแล้วเจ้า
เนี่ยปูห้อยคอเลย
ครับผมเป็นพระจักรพรรดิ สวยงามมากนะครับ
ไม้มหาระงับ
ครับผม
เจ็ดสิ่ง ว่าเป็นสีเนี่ยอันนี้สีดำไม่ไม่ใช่สีเนี่ยไม่ใช่สีธรรมชาติ
อืม
ไม่ใช่ ใช่ของธรรมชาติ
ครับ
อือหือ
ได้มาสองอย่างนะครับนี่
นี่
ของพิเศษ
ยาฤาษี
ครับผม กราบสาธุครับผม หลวงปู่สบายดีไหมครับ
สบายดี
ครับ
ไปงาน เตางอยมา
ไปงานเตางอยแล้วครับ
ที่เตางอย ที่แรกก็มางานวัดอาเจียงนี่แหละ
อืม วันช้างไทย
วันช่างไทยนี่แหละไปสวดสวดมนต์ให้
ครับผม
นอนคืนหนึ่งเช้าเปิด ขึ้นเตางอยเลย
พ่อใหญ่เคยไปแห่ที่วัดหลวงปู่ครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม วัดธรรมจักรนะครับ ก็มากับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่ชัยสุดโล
สาธุ ใส่แว่นก่อนเดี๋ยว
ขับรถมากี่วันแล้วครับนี่
<laughs> มาตั้งแต่วันที่ สิบ
สิบสาม
สิบสาม
สามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ครับสามสี่ห้าสิบหกวันที่สิบหกครับ
ครับผม
วันนี้วันนี้วัน
วันนี้จะกลับเลยเหรอครับ
ก็ต้องไปพักอยู่เชียงสางสักคืนครับ <laughs> ครับผม
ไปเซิงช้างโตอีก โอ้ดีเลยครับผม
<laughs> เลาะไปเรื่อยๆไม่ต้องห่วงครับ <laughs> เอาบุญครับ
ครับ เดี๋ยวให้หลวงปู่นั่งพักผ่อนหย่อนใจก่อนนะครับผม
อืม
เดี๋ยวจะพาหลวงปู่ไปหาพ่อใหญ่นะครับ
อ่า
อืม
ไปเยี่ยมพ่อใหญ่ครับผม
อืม
ให้หลวงปู่นั่งหายหายเหนื่อยก่อนนะครับ
มาตั้งแต่หกโมงครึ่ง จากเตางอยมุกดาหารต้องแต่เดือนนี้ ไม่
สวยงามมากนะครับผม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดชนิด
เออของหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดชนิด
สวยงามมากนะครับผมเป็นพระจักรพรรดิเนื้อผงนะครับ
เออ เออ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยชนิด
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชนิดนะครับผมหลวงปู่สร้างขึ้นมากี่องค์ครับหลวงปู่
อ่า ไม่ถึงห้าสิบองค์หรอก
โอ้ สาธุครับผม พิมพ์สวยงามมากนะครับ
พิมพ์พิมพ์ขอม
ครับพิมพ์ขอมนะครับ
หลวงปู่แกะเองแกะแม่พิมพ์เอง
อืม
หลวงปู่ทำเองทุกอย่างเลยนะครับนี่
แกะแม่พิมพ์
แกะไม่พิมพ์เอง
อืม
แกะแล้วก็มาถอดเป็นบล็อก บล็อกแล้วกด
ครับ
ผงเข้าไป
ได้ได้ไปไหม
เป็นพระผงนะครับ
ไม่หมด
ผงหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ไม่หมดเนี่ย
ผงหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับผม
บ่ดื้อบ่
แปดชนิด
แม่นบ่ เดี๋ยวมึงแล้วนี่ใส่ดีได้ยัง
เมื่อไกลๆนี่มาเห็นว่า
กราบอนุโมทนาสาธุนะครับผม
นี่มาเห็นว่าตา
หลวงปู่นิมิตเห็น
ตา
โพนตัวนี้นะครับ
เป็นช้าง
เป็นเหมือนช้างหมอบนะครับผม
ที่เจ้าเห็นนี่ขาหลังนั่นเห็นบ่
ครับผม
ขาหลังขาหน้า
โอ้ขาหลังเออ
หมอบยงที่นี่
ครับ แมนครับ
ก้นหัวสร้างตัวนี้
เออช้างหมอบจะมองทางนี้นะครับ
เออ
ท่านจะเห็นว่าดูเหมือนเป็นช้างหมอบนะครับผม
นี่ นี่นี่ก็พ้องสร้าง
ครับ
อ่าครับผม
นี่ขานี่
โอ้ใช่ใช่ครับผมช้างหันหน้าหมอบมานะครับ แล้วก็มีต้นพันชาติอยู่ข้างบนเนาะหลวงปู่เนาะ
นี่นะนี่
ต้นต้นพันธุ์
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม
อ่านี่เหมือนในโม่
ครับ
หมอกสร้าง
ท่านผู้ชม เอฟ ซี ดูก็
เนี่ยดินเป็น
ซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ
ดินเป็นมงคลนะเจ้าจะถิ่มเนอะ
ครับผม
ฉันง่ายออกจะจะตักไว้
ตรงนี้สีบุมัดให้สร้างฮอดแล้วป่ะนี่
เออจะจะไปถูนะ
ครับผม โอ้ผมมองเห็นชัดแล้วครับ
เห็นชัดยัง
เห็นชัดแล้วผมมองเห็นชัดยังไงครับดีดูครับ
ถ่ายรูปเราจะกระเทียม
นี่ อันนี้เป็น
ง่วง
เป็นงวงของท่านนะครับงวงแล้วก็โหนกหัวนะครับผม
โนกนี่ดัง
โหนกหัวแล้วก็นี่เป็นขาหน้าครับนี่
เออ
เดี๋ยวออกมาไกลจะรู้ครับผมนี่
นี่
เป็นช้างหมอบจริงครับนี่
คนนอนเนี่ยคนนอนเอาถูต้นไม้
ครับนอน
นอนเอาคางถูต้นไม้
ช้างหมอบ ครับผมเหมือนมากครับผม
น่าเจ้าหัน
ช้างหมอบโอ้นี่ทางนี้เหมือนเลยครับนี่มีเห็นเบ้าตาด้วย
เบ้าตานี่ ง่วงนี่อ้อมมานี่เนี่ย
ครับ แม่นครับผม
เห็นปะ
นอนกอดงวงไว้
หลวงพ่อยางว่าเอ้าสร้างด้วย
มีงาด้วยนะครับนี่
อ่าง่านี่
ไหนตรงไหนง่ายครับ
นี่งานี่
ไหนครับ ไหน
นี่งาเพิ่นนี่นี่นี่
นั่นออกมา
นี่งานี่
งาอยู่นี่แล้วก็มือมือหลอดง่า
นี่อันนี้อันนี้ตานี่
เออนี่
บ่ครับ
ตา
นี่เอามือหลอดง่ามันนี่
อ่า
ครับอันนี้ง่วงง่วง
อ๋อ
ง่วงหลอดมัน
ง่วง
บ่ครับ
ง่วงอบกดไว้นี่
อ๋อ
มากอดขาเจ้าของ
อันนี้ขานานี่
บ่ครับ
ครับ <laughs> แล้วแต่สายตาเบิ้งครับผม
ตัวเฮ็ดจังซี่ตัวนั้น
อ่า
ครับโอ้
เลขสามตัวออกสี่สองสอง
ช้างหมอบช้างหมอบโอ้ดูข้างหน้าเลยครับนี่
สี่สองสอง
โอ้สี่สองสอง เป็นเมืองช้างหมอบจริงๆครับนี่
นางนอน
สี่สองสองตัวนี้
นี่ครับช้างหมอบ
สี่สอง เดี๋ยวไปกัน
กราบสาธุครับผม
อ้าวเป็นมงคลใหญ่แล้วเจ้า
บารมีหลวงปู่ ครับ
อืม
นิมิตสร้างมาเลย
<laughs> ลุง
โอ้หลังนี้สักคิดแห้งตัวสั่นหลวงปู่
หักทิ้งนี่เนาะเกิดต้นยังก่อน
เจ้าว่า
เป็นยังมันเกิดต้นยังก่อน
ต้นพันธุ์ชาติเลยนี่
คัดขาด ผมบอก
เดี๋ยวจะพาหลวงปู่ไปหาพ่อใหญ่นะครับ
ไปเยี่ยมพ่อใหญ่ครับผม
ไป ไปไงไปงานมา ไปงานมา หลายจังหวัดเลย
ครับผม
นะ เดี๋ยวไปแห่
หลวงปู่ท่านมาเยี่ยมพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI นะครับผม
เดี๋ยวผู้ใหญ่ไปแห่
ครับ
สมเด็จ
พ่อใหญ่เคยไป ที่วัดหลวงปู่ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
เออเดี๋ยวจะไปอีก
ที่วัดธรรมจักรนะครับผม
โอ้ กำลังถอดเรื่องออกครับ <laughs> หลวงพ่อ กำลัง
กิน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 
เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไง
มา จับจับจับ งานออมจักรวาลนี่นี่
แม่นบอกเอ้าเพิ่นตรวจหรือไม่หรอบ่เนี่ยพูดถึงงานเพิ่นออกมาตอนทางตอนนี้บ่
แม่น
อ้อม
อ้อมแล้วบ่เนี่ย
อ้อมจักรวาล
นี่อ้อมจากบ้านเลยบ่เอิ้น
ออมแล้วออมแล้ว
โอ้บ่ครับ
เดี๋ยวจะได้ไฟก็คือ
บ่ครับหลวงพ่อ
ขวาทับซ้ายออมจักรวาล
ก็เอิ้นขวาทับซ้ายอ้อมจักรวาลเลย
ไปทีด้วยนี่ไปที
แม่นบ่
ตัดสมาธิ
อ๋อครับผม
ตัดสมาธิเลย
ที่วันนี้ครับ
โอเค
นี่บ่ครับ
จะปล่อยให้ยาวเลยต่อต่อไป
อ้อมจักรวาลบ่ครับหลวงพ่อ
นะครับ
อย่าตัดอีก
ครับปล่อยเลยครับผม
โอ
บ่ต้อ้งตัด
บ่
ปล่อยให้คัดสมาธิเลย
เออให้โอ้เจ้าให้ดีครับ
สาธุสาธุเด้อสาธุเด้อ โอ้ครับเลย ตอนมาเพิ่นบ่ทันนั่นเนาะ
บอไปธรรมจักรก็ยังมาท่านสอดกันดิ
แสดงว่าอยู่ข้างนี่บ่ตอนนั้น
บอมันอยู่ข้างที
ข้างนี้สิบ่โอ
ไปเบิ่ง้รูปเก่าเลย
เออครับผม
ข้าวเดียวก็สอด
อันนี้มันข้าวเดียวนึงสอดแล้ว
แม่นบ่
แม่น
แสดงว่าอุดมสมบูรณ์กัน
เดือนสมบูรณ์
โอ้สาธุเด้อสาธุนะครับ
เลยคุ้มคุ้มลูกคุ้มหลานตัว
บ่
อืมคุ้มลูกคุ้มหลานบารมีคุ้มลูกคุ้มหลาน
อ๋อคุ้มข้างหลัง
โอ้ยไอ้เลข
ใช่ครับ ใช้เซลฟี่ครับ เซลฟี่นะเอาเซลฟี่แล้วกันเอา
เอามาทำนี้กัน
เป็นไงไหม เออสุดยอดเลยจบไหม สุดยอดเลยไงวะชักอีลีไงวะ
ออกจักรวาล
เนาะออกจากบ้านเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยหลวงพ่อ
นะครับเดี๋ยวหลวงปู่นะ
เนี่ยครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยว เอา เดี๋ยวก็เซ็ตนี่ก่อน เดี๋ยวหลวงพ่อนะ จะไปอีกแล้วหนึ่งงานวันเกิดหลวงพ่อ
อ่าบารมีหลวงปู่นะครับหลวงปู่สมพร
อืมครับ
วันนี้มาเยี่ยมพ่อใหญ่ด้วยนะครับแวะมา ที่บ้านช้าง SRITHAPTHAI นะครับหลังจากที่หลวงปู่เดินทางมาจากเตางอยนะครับผม
ไปไหนก็มาเยี่ยมมายาม
ครับมาเยี่ยมมายามนะครับแล้วก็ได้เจอ โพน
จังหวะพอดี
โพนต้นพันชาตินะครับ เราอยู่ทุกวันก็มองไม่เห็นนะครับผม
ยังไม่รู้นะ หลวงปู่มาชี้แนะให้เห็น
ครับชี้ให้เห็นเลยนะครับเป็นบารมีมากครับผม
เซลฟี่อีกนิดนึง เซลฟี่
เอา เซลฟี่แล้วพ่อใหญ่
เซลฟี่หน่อยครับ
ให้ตาชัยเซลฟี่หน่อย
<laughs> มาหากันหลายรอบแล้วเรา อ่าเซลฟี่หน่อยครับ แหมโอ้
อ่าหลังจากที่
เออ
หลวงปู่นะครับท่านได้ไปเยี่ยม
คุณแฟนนี่เจ้า
พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI นะครับก็ได้ มอบพระเครื่องให้กับ
หลวงพ่อเฮ็ดเองเนี่ย
ลุงเลนด้วยนะครับนี่
ครับ
ไหนลุงเลนได้พระอะไรครับ
นี่ครับคุณเพนครับ
โอ้ บารมีหลวงปู่มอบให้นะครับผม
กับมือเลยครับรับกับมือท่านเลยนะครับผม
ของแท้อันนี้ก็ปั๊มกับมือ
ครับผม
ครับ
ครับ
พ่อเตรียมมาให้ครับ
หลวงปู่จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ
ตัวเจอเนาะ ตกมันครับผม
ครับ
ไอ้ไม้สาธุ
ครับสวัสดีครับ
แต่เมื่อเนี่ยมัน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 แต่เมื่อเนี่ยมัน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 เอ๊ะ
อันนี้เจ้าสังเกตบ้างได้
หลวงปู่ยังไม่ได้
ไหน
กลับวัดนะครับจะไป
ใส่กรอบเลยหน่อยจะถึงว่า
ที่เสริงสางต่อนะครับผม
สุดๆแล้ว
กราบขอบคุณหลวงปู่ครับที่มาเยี่ยมครอบครัว Family SRITHAPTHAI นะครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อะไรนะบัดนี้
ครับเดินทางปลอดภัยแต่ใช่
ทำไมเนอะ
ครับผม
เออถ้าคุณใครจะไปซื้อส่งรูปให้เด้อ
ครับผม